ตามเพื่อให้แป้งมันเนียนขึ้นอ่ะดูนะหมุนไปเรื่อยๆนะไม่หนาเกินและไม่บางเกินให้เป็นรูปถ้วยนะให้มันอยู่ในถ้วยนะห้ามออกมาข้างนอกนะอ่ะโอเคพอละไม่หนาหรือบางเกินไปจบถ้าเราทำแป้งเยอะมันก็จะนูนขึ้นมาอ่ะใช้สันมีดสไลด์ สไลด์ขอบได้แล้วโอเคไหมอ่ะดูรอบหนึ่ง ช่วยกันทำบนโต๊ะนะแบ่งแป้งไปได้แล้วช่วยกันทำแล้วก็จับให้ได้ช่องไฟแบบนี้นะอ่ะดูรอบหนึ่งถ้าใช้แป้งเยอะแป้งก็จะล้นเยอะอ่ะดูนะให้มันออกมาเหมือนเป็นรูปถ้วยเข้าใจไหมไม่หนาไม่บางต้องเท่ากันอ่ะแต่แบบนี้อันนี้เยอะนะก็จะล้นขึ้นมาเยอะ
ไม่โทษนะ
หมุนเรื่อยนะหมุนขวามือหมุนไปหมุนซ้ายตามมาเพื่อให้มันแป้งเนียนห้ามใช้เทนิ้วจิ้มนะชาตินี้กินไม่ได้ไม่ได้กินนะเพราะมันไม่เสร็จอ่ะหมุนเรื่อยนะดันแป้งขึ้นมาถ้าแป้งเยอะมันจะดันขึ้นมาเองอย่าให้ทะลุนะอ่ะอันนี้เสร็จแล้วอาจารย์ใส่แป้งก้อนนี้เยอะไปมันก็จะล้นขึ้นมาเยอะอ่ะ ทิ้งตัดทิ้งนะสไลด์ใช้สันสันมีดเท่านั้นนะอย่ามีดคมนะเดี๋ยวมันทื่อสันมีดเฉียงนิดนึง ให้เรียบ โอเคไหม อ่ะไปทำเอง
ลองดู